สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ซาฟารีปาร์คกาญจนบุรี
อ่าเด็กๆหันมาเร็ว ตอนนี้ กำลังรอต่อแถวขึ้นรถบัสนะครับรถบัสกำลังมาแล้ว นะครับขณะนี้ก็อยู่ตรง
นั่งนั่งตรงนี้นั่งตรงคุม
หน้า หน้าบริเวณจุดขึ้นลานรถบัสนะครับ นี่นะครับ ทางเข้าสวนสัตว์นะครับ อันนี้เป็นกวางนะครับ อย่ามือออกไปนะ นี่ครับอันนี้หมีควายนะครับ ผ่านกรงหมีควายมาแล้ว โอ้เสือตัวใหญ่นะนะ เสือโคร่งนะครับเสือลายพาดกรนะครับกำลังนอนมองอยู่ นี่ตัวนี้ อันนี้ ผ่านมาที่จุดของเสือแล้วนะครับ โอ้ตัวใหญ่มากเลย นี่นี่เสืออยู่ตรงนี้เลยครับตรงข้างรถบัสเลยนี่ นี่โทรมาดูนี่โทรนี่ เดินมาแล้ว ใช่ตัวใหญ่เหรอเนี่ย นี่เราก็จะเข้ากรงสิงโตแล้วนะครับ เอาขวามือครับขวามืออันนี้สิงโตตัวเมียวะเนี่ย
ผู้กับผู้
นี่สิงโตตัวเมีย
ตัวผู้อยู่นู่น โตสามแม่ลูก เอ้ยแต่ไม่รู้นะมันไม่มีพี่น้องกันในกรงอีกตัวหนึ่ง
มันจะเป็นเสือดาวนะครับเสือดาว หรือว่าเสือดำเสือดาวนะครับ เสือดาวเสือดำ เอาแล้วไปแล้วครับ โอ้โหเล่นกันแล้ว นี่นะครับตอนนี้ขึ้นมานอนบนบนแคร่แล้ว นี่ทูทูนี่ข้างนี้เยอะเลยมาดูดิ ทูมาดูข้างนี้แล้วลูกเยอะเลย นี่ฟาร์มนกกระจอกเทศนะครับวันนี้ ใช่ครับ อ่านี่ นี่กำลังวิ่งผ่านหนองน้ำนะครับ นี่ครับกวางลงไปกินน้ำกันแล้ว นี่กวางดาวนะครับกวางดาว อันนี้คือกวางเนี่ยครับกำลังจะวิ่งมากินอาหารกันเต็มเลยนะครับ ครับ อูฐวิ่งไปแล้วครับอูฐ อูฐตัวใหญ่มากเลย เอาละครับโซนนี้เป็นโซนสัตว์ กินพืชนะครับสดสัตว์กินพืช นี่ อูฐเดินผ่านมาแล้วครับอูฐเดินผ่านมาแล้ว ครับอูฐก็กินอาหาร ที่นี่เลยต้องทูเลยมั้งอูฐมากินนะ นี่นะครับ เวนี้ก็กำลังให้อาหารกันอยู่นะครับให้อาหารอูฐ นี่ครับอูฐมานี่แล้วครับ เคี้ยวใหญ่เลยนะครับตอนนี้
ตายาวปิ๊งเลยอ่ะ
<laughs> ระวังใกล้หู อ่ายีราฟเข้ามาตรวจการนะครับตอนนี้ เราต้องโทรมา ขอทูลงมานี่เร็วลูก โอ้โหครับ นี่ครับยืนรออยู่หลายตัวเลย นี่ม้าลายนะครับซีบ้าซีบ้าม้าลายม้าลาย นี่ครับ ม้าลายมาแล้วครับม้าลาย น้องทูก็ดูม้าลายอยู่ อ่าเห็นป่ะ ไกลๆนู่นนะครับมีนกฟลามิงโก้นะครับ
มันนอนหรอมันต้องแค่ขาเดียวตลอด งงอย่างทำไมมันต้องนอนหรอมันต้องยืน คือแล้วขาจะหักไหมเนี่ย
แล้วก็กำลังให้อาหารกันนะครับรถคันอื่นนะครับ ขณะนี้เราก็จะไปโซนโชว์ นะครับโซนโชว์จระเข้นะครับทางเข้าโซนที่สองนะครับ ใช่ไหมครับ เด็กๆไม่อ้อล่ะ <laughs> เดินกันไปไหนเนี่ย อุ้ย อันนี้นินจาคาบุโตะเลย <laughs> นี่นะครับก็กำลังเดินเข้ามา สู่โซนที่สองนะครับที่จะโชว์ ช้างและจระเข้นะครับ กระต่ายกระเต่านะครับตัวนี้เจอแล้ว นี่ก็เป็นตาราง ตารางโชว์นะครับ กำลังจะเดินเข้าไปชม โชว์ช้างกันนะครับ ช้างแสนรู้นะครับโชว์ช้างแสนรู้ นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ บริเวณทางเข้านะมีช้าง สองตัวนะครับ ยืนคู่กันอยู่นะครับ แล้วเราก็จะได้เข้าไปชมโชว์ช้างกันแล้วนะครับ นี่นะครับเดินทางเข้าไปแล้ว
เตะฟุตบอลโชว์ครับ พร้อมยัง เลย มาแล้วครับวิ่งมาแล้วครับผม เข้าหรือเปล่าเข้ามาเอ้ย โอ้โห ไม่อยากจะคุย ขออีกลูก เดี๋ยวจะหาว่าฟุก มาแล้วครับดูอีกหนึ่งประตูเข้ามาจะเข้าแล้วไหม
ตอนนี้ช้างแล้ววิ่งไปเตะบอลแล้วนะครับ วิ่งไปแล้ว
เข้ามาเฮ้ยไม่เหลือ
ตุ้ม
โอ้โหเข้าไปแล้ว เข้าป่าครับ แม่ไม่เข้านะครับผม
แต่น้องโทกำลังจะ
มาขวา
อาไปเลยลูก
มาขอบคุณค่ะขอเรียกเสียงด้วย นี่
<laughs> สนุกไหมลูก น้องทูสนุกไหม สนุกไหมครับ <laughs> ง่วงแล้วเหรอลูก
เร็วลุกขึ้นมานั่งรถเร็ว แม่นอนบนรถ
<laughs> เจอกันใหม่เมื่อไหร่ลูก ถึงแล้วครับ อู้มีนี่ด้วยร้านกาแฟ อืม เออ เอออ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน <laughs> บ๊ายบาย
คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ อืมช่วยกดติดตามให้ช่องพ่อนูพาเพลินด้วยนะครับ
เออมีอมยิ้มด้วย